ก็คนมันรักครับยังไงก็จะรักครับผมล่าสุดครับผีแดงประกาศต่อสัญญากับบรูโน่ เฟอร์นันเดสอย่างเป็นทางการจนถึงปี 2027 นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับประกาศขยายสัญญาฉบับใหม่กับบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางกัปตันทีมไปจนถึงซัมเมอร์ปี 2027 กันเลยทีเดียวครับพร้อมออปชั่นที่สามารถต่อเพิ่มได้อีก 1 ปีด้วยนะครับผมบรูโน่เนี่ยย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อเดือนมกราคมปี 2020 ครับโดยค่าตัว 68 ล้านปอนด์ครับโดยสัญญาฉบับเดิมที่เขาเซ็นไว้เมื่อปี 2022 เนี่ยเหลืออีก 2 ปีนะครับในช่วง 4 ปีครึ่งของเขาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสลงเล่นไป 234 นัดรวมทุกรายการครับแล้วก็ทำไป 79 ประตูแล้วก็กับอีก 67 แอสซิสต์ครับดาวเตะวัย 29 ปีเนี่ยคว้าแชมป์ FA คัพและคาราบาวครับภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากและก็เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกในปี 2021 ในยุคของโอเล่กุนนาร์โซชาอีกด้วยครับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือมาต่างๆนานาเลยนะครับว่าบรูโน่เนี่ยอาจย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะว่ามีหลายทีมจากยุโรปรวมไปถึงซาอุดิอาระเบียโปรลีกด้วยนะที่ให้ความสนใจในตัวบรูโน่ เฟอร์นันเดสแต่สุดท้ายแล้วครับตัวเขานั้นก็ได้พูดเองในเดือนพฤษภาคมว่าเขาต้องการอยู่กับสโมสรต่อไปครับไม่แปลกครับที่เขาจะเซ็นสัญญาฉบับนี้เพราะบรูโน่เนี่ยยืนยันมาตลอดเลยนะครับว่าเขารักสโมสรแมนยูเขาไม่มีทางทิ้งสโมสรแมนยูเว้นแต่ว่าแมนยูจะทิ้งเขาเองนะครับผมโอ้โหเหตุผลง่ายๆอย่างนี้เลยครับที่ทำให้เขานั้นตอบตกลงเซ็นสัญญาฉบับใหม่ฝากอนาคตไว้ยาวๆกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมรักแมนยูขนาดนี้ไม่ทำให้แฟนบอลรักได้ยังไงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดี